133 ปอนด์
ครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอารันนุชกลางให้คะแนน3ท่านธีราวุฒิศรีละครสมศรีผู้ศรีและสุทันปรุเขต
นี่ครับคู่นี้ย้ำเลยนะครับคู่นี้5 ยกนะครับมวยไทยเต็มรูปแบบครับจานุทัศน์นะครับมีคุณเยาวลักษณ์จิต
ตั้งแต่ต้นยกนะครับทั้งหมัดทั้งเข่าโอ้เบียดมาหนักๆแล้วครับแต่ละเม็ด
คู่นี้กติกาการชกนี่5ยกนะครับโอ้โหยกแรกแกซัดแกมาออกอาวุธกันเหมือนชก3ยกเลยครับอาวุธหนักมีลูกต่อยท้องเอ้าโหมีศอกด้วยครับ
โอ้ยโอ้ยอย่างนี้แหละรางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมเลยครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยแอนตาซินมีรางวัลมอบให้สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทรูและดีแท็ธุรกิจ5ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร 028008000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมียาฉีดหมายแรกมาแล้วนะครับ 10,000 บาทนะครับให้กับชาญคิดนะครับเขาบอกว่าไฟก่อนนั้นต้นนี่ลมอีสานเดินก็ซั่วเข่าได้ดีนะครับแต่ว่ามาโดนหมัดเมาเลยครับพลิกแพ้ไปมาดูยกนี้ไฟนี้นะครับก็พยายามจะเบียดจะชนตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับลมอีสานชาญคิดนี่นะครับโดนเข่าอีกแล้วแต่ว่าดูว่าจะผิวจะพยายามจะกดจะเอาไว้นะครับไม่ให้ตีได้ถนัดแต่ชุดนี้นี่มาเนื้อเนื้อเลยครับ
โอ้โหแกตีไม่เลี้ยงเลยครับลมอีสาน อยากจะปิดเกมเร็วครับแต่ชาคริตนี่
เข่าจัดจ้านก็ต้องไฟแดงครับลมอีสานแต่ว่าดูครับแหมเปียงป้างได้ลุ้นทุกเม็ดนี่ก็ชาคริสน้ำเงินครับ
ชาคิดนี้ออกได้หนักเลยนะครับต่อยท้องต่อยหน้านี่หนักๆแรงๆเอาละครับมาดูว่าลมอีสานเล่นตั้งแต่ยกแรกนะครับแผ่วนิดเดียวนี้ก็ยุ่งเหมือนกันโอ้โหมาเกี่ยวได้นี่เททิ้งไป2 ครั้งแล้วนะครับ
เป็นเรื่องเหมือนกันโดนหมัดโดนหมัดว่าคู่นี้โอ้โหสนุกจริงๆครับยกนี้ยกที่2เท่านั้นนะครับมวยมันสนั่นเมืองครับคู่นี้กำหนดการชก5ยกนะครับ จะเกมสั้นหรือเกมยาวเอาไม่เดินไม่เดินแล้วครับลมอีสานล้มไป2ทีไม่เดินโดนหมัดเลยครับ
เอา มาออกมา มารอรอบก่อนรอรอบก่อนครับโอ้โหลมอีสานมาต้นในเครื่องเบนซินเลยโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ เอาตอนนี้เริ่มเปิดก๊อกสองแล้วลมอีสานเดินจับกระซวกโอ้แต่ว่าไหนแม่มัด อาจารย์อลันแกะแยกก่อนครับ
โอ้โหแบบนี้สนุกเลยนะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับพยายามจะเบียดจะชนตลอดนะครับลมอีสานชาญคิดนี่ชกในเกมตั้งรับก็จริงแต่เวลาออกนี่ออกหนักๆแรงๆเล่นเอาลมอีสานก็ทำท่าจะหยุดไปเหมือนกันในช่วงโค้งสุดท้ายของยกที่2นะครับดูลูกขวาง ขวางได้ก็ยังตีไม่ถนัดล่ะครับ
มีชำเลืองไปมองเวลาเล็กน้อยครับลมอีสานครับแกซัดกันโอ้ตั้งแต่ยกแรกเลยครับ ยกนี้ในช่วงท้ายปลายยกถีบมาครับ โอ้โหมีดีคนละอย่างแดงมีเข่าอ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับเร่งเครื่องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
จำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาทาน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
ชาคิดนี่ทีมงานสั่งแล้วนะครับให้ออกหมัดเยอะๆนะครับต่อยท้องต่อยหน้าเบียดเข้าไปบอกเขาหมดแล้วแต่ว่าปล่อยตัวออกมานี่โอ้โหลมอีสานเข้าเบียดปล้ำในตีเข่าได้เจ็บๆหลายดอกนะครับมาดูว่าหยุดไม่ได้นะครับชาคิดนี่มาแต่ละเม็ดอาวุธมวยนี่หวังผลได้เลยครับ
เข่ากับหมัดครับวัดกันเลยครับลมอีสานนี่แม่จังหวะเข้าในควบตีก็ตีขี้แม่ขี้แล้วตีไม่เลี้ยงเลยครับ ตีไปตีไปครับ ต้นน้ำนี่ออกได้น่ากลัวครับทางด้านมุมแดงลมอีสาน
ผ่านมาไฟล่าสุดก่อนหน้านี้ที่เจอกันมานี่น้ำเงินพลิกแซงยกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวต้องดูครับภาคนี้จะเหมือนภาคที่แล้วหรือเปล่าครับพี่อาลี
เขาบอกว่า4ยกแรกนะโดนเข่าแทบจะไม่ไหวนะครับมาพลิกต่อยหมัดฟันศอกได้เมาในยกสุดท้ายแล้วก็คว้าชัยไปมาดูว่าไฟนี้จะหนังม้วนเดิมหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้นี่ก็โดนเข่าไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าชาคิดดูนะครับไม่เร่งตอนนี้เก็บแรงก่อนเอาเลยครับมีแข้งขวาสวยๆมีหมัดขวาด้วยต้องเดินนะครับไม่เดินไม่ได้นะครับลมอีสานพักกันสักครู่เดี๋ยว
สมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกกายะสั่งซื้อโทร 02 016 0000 และที่ไลน์แอดทีวี999ขอขอบพระคุณครับ
ยาฉีดนี่เพิ่มเป็นหลายกำปั้นแล้วนะครับให้กับชาคิดนะครับสั่งเดินต่อยอย่างเดียวขยับเข้าไปต่อยหมัดนี่ได้ลุ้นทุกทีนะครับ มาดูนะครับโอ้โหเริ่มจะเบียดต่อยท้องต่อยหน้าโอ้เรามีสารเองก็อาศัยความใหญ่นะครับล็อกเอาไว้ก่อนนะครับวงในนี้ได้เปรียบชัดเจนครับ
พยายามคีบอีกแล้วครับ ชาคริตต้องต่อยลำตัวครับเพราะว่าต่อยหน้าหลายหมัดนี่มันไม่ถึงครับ ช่วงชกแกสั้นกว่าครับลำตัวเป้าใหญ่ลมอีสานบวกหมัดมาน้ำกระจายไปเหมือนกันกำลังใจ ให้ชาคริตนี่โอ้หลายกำปั้นเลยครับขอให้ต่อยให้โดนครับลมอีสานถ้ามาเล่นจังหวะ2มาใช้ฝีมือนี่โอ้ยสวนด้วยเข่าครับเอ้าท้องเป้าใหญ่เป้าใหญ่ครับบวกไปบวกไปครับบวกไปครับ
โอ้ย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 นี่ครับมา ดู อาจารย์อารันสับมือเดี๋ยวดูครับนอกกับในว่าตอนนี้แรงขึ้นมาอีกแล้วครับชาคริตโอ้ยแต่ว่าดูเวลาลมอีสานแกจับ ว่านี่คู่ชกไม่ใช่กระสอบ
มาครับต้องดูว่าโดนไม่โดนครับกำปั้นไม่มีรูของชาคริตลมอีสานโอ้สี่ยกอาวุธนี้ได้เปรียบเห็นนะครับแต่ว่าไม่แน่ครับเขาบอกว่าไฟที่แล้วที่
น่าจะแก้มือหลังตาได้แล้วครับมุมแดงครับลมอีสานสอรัตนลุ่งโลจน์นะครับ แก้มือหลังตาชนะคะแนนชาคริตสอ